คุณตำรวจใจเย็นๆนะ
เดี๋ยวถุงไหมอะ
คุณตำรวจใจเย็นๆนะคุณตำรวจมีถุงด้วยเหรอ
นักเรียนควักกระบอกออกมาสิ
โอ้ยผมผมไม่รวยขนาดนั้นผมไม่ได้มีอะไรทรัพย์สินเงินทองเยอะคุณตำรวจ
ขู่เขา
ต่อรองกันได้ไหม
ไหนลองขู่เขาสิ
ขู่ให้ขู่
อย่าเลยผมกลัว
ใช่
กระเป๋านายสวยดีนะ
โอ้ my god กระเป๋าด้วย
นายรู้ได้ไหมถ้าไงนาย นายไม่เอามามันจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ ผมไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นตำรวจใจเย็นๆนะ
หึ
นายมีธุรกิจอะไรนะ
ผม ผมไม่เปิดร้านแว่นแล้วผมไม่เปิดร้านอะไรแล้วผมกิจการเจ๊งฮะช่วงนี้โควิดฮะขายไม่ดีครับ
อืม
ยกเลิกกิจการ เป็นหนี้เป็นสินนะ
นายมีรถอะไรบ้างอ่ะ
รถเหรอ เออมีรถ
ใช่มี
รถช็อกโกแลตวานิลา ตอนนี้ฮะกำลังจะไปซื้อช็อกโกแลตชิพฮะ
อ๋อผมจำได้ว่าถ้าเกิดเล่นกับเจ้าหน้าที่ก็คือ
โอ้ โทษทีโทษทีคุณเจ้าหน้าที่
ถูกต้อง
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมมีโควิด
นายห้ามเล่นลิ้นกับเจ้าที่เข้าใจไหม
โอ้ผมยังไม่ได้เล่นลิ้นเลยฮะ
เล่นการที่เขาเล่นลิ้นกับเจ้าที่อ่ะ
อืม
มาเล่นยังไงอ่ะเจ้าหน้าที่เล่นให้ดูให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ปรับเท่าไหร่นะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ปรับสองแสนจำคุกหกสิบเดือนนะนะ
โอ้ปรับถูกไอ้ยปรับแพงจัง
ใช่
แต่ถ้า
ถ้านายจ่ายมาตอนนี้นะ
อืม
หูยต่อรองได้ไหมเหลือสักห้าหมื่น
ห้าหมื่นละ อืม
เราไม่ต้องเอาถุงคลุมหัวผมนะ ได้ไหม ผมกลัวเป็นข่าว
ฉัน
โอ้ใจเย็นอย่าควักอย่าควักอย่าควัก
นายเล่นลิ้นเหรอต่อรองงั้นเหรอ
ผมไม่ต่อรองไม่ต่อรองงั้นจ่ายเต็มก็ได้ครับ
ฮะ
สองหมื่นจ่ายเต็มก็ได้สองหมื่น
อืมเยี่ยม
เยี่ยมนะ
เอาล่ะนายลุกขึ้นสิ
ครับผมคุณตำรวจ
ถ้ามีคนถามว่านายโดนฉัน ทำร้ายร่างกายไหมนายจะตอบว่าอะไร
โดนเอ้ยไม่โดนครับไม่ไม่เคยโดนไม่เคยโดนนะไม่โดนไม่โดน
ฮะ
ฮะ
ไม่โดนไม่โดน
แล้วถ้ามีคนถามว่าฉันได้เรียกร้องอะไรนายไหมนายจะตอบว่าอะไร
เรียกเอ้ยไม่เรียกครับไม่เรียกไม่เรียกเลย
อืม
เล่นลิ้นกับเจ้าหน้าที่
ไม่เล่นไม่เล่นนะ
นายเล่นลิ้นกันเหรอหึ
เจ้าหน้าที่ไม่ยอมแปรงฟัน
ใช่นายเล่นลิ้นเหรอ อ้าว
นักเรียนตำรวจไม่แปรงฟันไม่กล้าเล่นครับ
นักเรียนตำรวจนายมันเขาด่านายว่าไม่แปรงฟันอ่ะ
คุณหมิ่นประมาทผมเหรอ
อ๋อเปล่าผมผมไม่ได้หมิ่นประมาทฮะผมได้กลิ่นน่ะผมก็เลยพูดความจริงเฉย
กลิ่นรองเท้าคุณหรือเปล่าไม่ได้ซักอ่ะ
ๆอ๋ออ๋อสงสัยน่าจะใช่ครับน่าจะเป็นกลิ่นรองเท้าผมครับ
อืม
อืม
หมวกสวยนะ
โอ้หมวกสวยด้วยขอบคุณครับผมที่ชมหมวกผมสวย
อืม ฉันก็แค่ชมอ่ะ
อืมขอบคุณครับ
เอาล่ะถ้ามีคนถามว่า เรื่องทั้งหมดอ่ะ
ครับผมจะไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้
นายบอกไปว่านายฝันไปนะ
ได้ครับฝันไป
อืมนายแค่ฝัน
ครับพ่วงกับโจ๊ก
อืมจำไว้ ฉันพ่วงกับโจ๊กเฟอร์รารี่
ครับพ่วงกับโจ๊กเฟอร์รารี่
ไอ้โจรหน้าไหนที่มันรวยนักรวยหนาฉันจะไถไว้หมดเลย
ครับผมได้เลยฮะพ่วงกับโจ๊กเฟอร์รารี่
เอาล่ะไว้เจอกัน
โอ้ขอบคุณมากครับ ผมผมไม่รู้ไม่เห็นคนนู้นไม่ทำอะไรเลยเจ้าหน้าที่คนนี้เป็นคนดีมากเลยฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
เร็ว
<laughs> อะไรเนี่ยตำรวจเมืองนี้เข้าข่าย เข้าข่ายแป๊บนึงนะ
สวัสดีครับพี่เปาโล
มาซื้อใช่ครับผมเปาโลฮะมาซื้อเบเดตฮะ
เปาโล เปาโลอะไรอันนี้เลคาวิน เลคาวิน
เลี้ยเลี้ยตามมาก่อนดิ
เปาโลเฉย
ครับครับ โอ้ดีนะ
เปาโลเฉยเลชัด
ดีนะไม่ได้ให้ตรงเมื่อกี้เมียนเสร็จเลยอะ
สองคน
เมียนเสร็จเจ้าหน้าที่เลยอะ พ่วงกับโจ๊ก
เอ่อ หมอไปที่จะรับใช่ปะหรือว่าให้นิกรับ
ชินจิโร่ใจเกเร ฮะ
พี่จะรับไอ้ bandage ให้ผมรับ
ไม่ไม่ไม่รับไม่รับไม่รับพี่ พี่จะพี่จะฟอกไตแล้วแป๊บนึงนายกให้มาแล้ว
ให้อะไรอ๋อตีป้อม
เลี้ยเอา
ขอดูบัตรหน่อยครับ
สมาร์ทมาด้วย
ลืมเลยมัวแต่คุยพ่วงกับโจ๊ก ลืมให้ของลุงเคนเลย
ตัวเดี๋ยว เดี๋ยวลุกมาลุกมาไป
ซื้อผ้าพันแผล ติดตัวไว้สักหน่อย อ่ะโอเคฮะเป็นคลิปแบบ
เรียบร้อยครับ จ่ายตังค์มาได้เลย
ขำๆฮาๆนะวันนี้ก็ มาละถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนี้นะก็แสดงว่าผมน่าจะไม่อยู่นะ
สองพันห้าร้อยดอลลาร์ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ก็มาแบบหอมปากหอมคอกันนะฮะ พอดีเจอตำรวจแบบเล่นเล่นด้วยก็จัดคลิปให้ดูเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราอุ้ม คนรีบไปด้วย ไปเรียกค่าไถ่ โอเคครับผมแล้วเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ